จากสถิติการทารุณกรรมทางเพศของมูลนิธิปวีณา หงสกุลเพื่อเด็กและสตรีปีที่แล้ว พบว่ามีการแจ้งเรื่องไม่ต่ำกว่า 7,000 ราย โดยเฉพาะเดือนธันวาคมมีการแจ้งเรื่องคดีข่มขืนถึง 46 ราย คดีล่วงละเมิดและกักขังหน่วงเหนี่ยวถึง 50 ราย นี่เป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อสังคมไทย นางปวีณา หงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณา บอกกับทีมข่าวเดลินิวส์ว่า ในจำนวนคดีทารุณกรรมทางเพศที่แจ้งเข้ามาไม่ต่ำกว่า 7,000 รายนี้ พบว่ากว่า 90% เป็นการกระทำที่เกิดจากคนในครอบครัวและเหยื่อคดีข่มขืนมากที่สุดอยู่ในช่วงอายุ 7-11 ปี ส่วนการทารุณกรรมเด็กอายุต่ำสุดอยู่ที่ 2 ปี
จริงๆแล้วตอนนี้สถิติรับเรื่องราวร้องทุกข์ทุกวันเนี่ยนะปี 2553 2554 ที่ผ่านมาเนี่ยสูงสุดเลยนะคะถึง 7,000 กว่ารายที่รับเรื่องราวร้องทุกข์ก็สูงสุดนี่ก็คือการข่มขืนนะคะแล้วก็การทารุณกรรมเด็กๆเนี่ยข่มขืนส่วนใหญ่จะเป็นข่มขืนเด็กๆนะคะและสถิติสูงสุดที่เด็กผู้หญิงโดนข่มขืนมากที่สุดนี่คือระหว่างอายุ 7 ขวบถึง 11 ขวบนะคะแต่สำหรับการทารุณกรรมเนี่ยสถิติสูงสุดก็ประมาณ 2 ขวบ 3 ขวบเนี่ยจะถูกทารุณกรรมทำร้ายร่างกายจนถึงกับความตายบางทีพ่อเลี้ยงก็รำคาญลูกเลี้ยงร้องไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นายแพทย์กัมปนาท ตันสิทธบุตรกุล จิตแพทย์โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ บอกถึงการแก้ไขปัญหาทารุณกรรมทางเพศในมุมมองทางจิตวิทยา ควรเริ่มจากครอบครัว เพราะจากข้อมูลเบื้องต้นที่ได้ศึกษาพฤติกรรมผู้กระทำผิด พบว่าส่วนใหญ่มีปัญหาทางจิต และจากผลของปัญหานี้เหยื่อบางรายต้องตั้งครรภ์หรือติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์
เด็กไม่มีปากไม่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ใช่ไหมตัวเองสามารถกดขี่ข่มเหงเขาได้ใช่ไหมแล้วก็มีความสุขกับตรงนั้นก็ถือว่าเป็นกามวิตถารหรือเซ็กวิตถารแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
มันก็เหมือนเป็นการปิดปมด้อยส่วนตัวหรือเปล่าครับ
ใช่คล้ายๆอย่างนั้น
นอกจากปัญหาการทารุณกรรมทางเพศแล้ว เรื่องการตั้งครรภ์ทั้งที่ยังไม่พร้อม หรือตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ก็เป็นปัญหาที่หน่วยงานภาครัฐเร่งส่งเสริมป้องกัน โดยเฉพาะเยาวชนที่ยังอยู่ในวัยกำลังศึกษา ยิ่งในช่วงวันวาเลนไทน์ของทุกปี จะมีการจัดนโยบายต่างๆ อย่างในปีนี้ ที่กระทรวงสาธารณสุขทุ่มงบประมาณถึง 67 ล้านบาท ซื้อถุงยาง 60 ล้านชิ้น เพื่อแจกวัยรุ่นในช่วงเทศกาลวันแห่งความรักซึ่งนายแพทย์กัมปนาทบอกว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ
เราคิดกันเองอะจริงๆถามว่าแต่ละวันน่ะเด็กเราเสียตัวเยอะไหมก็เยอะนะใช่ไหมเสียตัวกันแทบจะทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับมันไม่เกี่ยวหรอกคือวันไหนที่เด็กมันมีอารมณ์ทางเพศอ่ะมันก็ทำทั้งนั้นแหละ
ครับ
มันไม่รอถึงวันวาเลนไทน์หรอกนะแล้วเด็กบางคนเผลอๆวันวาเลนไทน์ก็อาจจะไม่ได้มีเซ็กส์ก็ได้
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าอาจจะไม่พร้อมการบ้านเยอะ งานเยอะมีประจำเดือน มีเซ็กส์ไม่ได้มันก็ไม่ได้เกี่ยวนี่หมอว่าไม่ใช่ทุกคนตั้งเป้าหมายว่าวันที่14กุมภาฉันจะต้องมีเซ็กส์ไม่ใช่หรอกมันอาจจะมีแค่คนส่วนหนึ่งที่สร้างเงื่อนไขของวันวาเลนไทน์ขึ้นมาว่าวันนี้เป็นวันแห่งความรักฉันจะต้องเสียตัวนะแต่ถามว่าเคยมีใครมาวิจัยออกมาเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆหรือเปล่าว่าทุกคนมุ่งมั่นว่าวันที่14ฉันจะต้องมีเซ็กส์ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆทำไมวันอื่นๆถึงยังมีเซ็กส์ทำไมยังมีข่าวเรื่องการทำแท้งทำไมยังมีข่าวเรื่องเด็กเสียตัวเยอะแยะมากมาย ใช่ไหมมันยังเกิดขึ้นในวันอื่นๆด้วยนะมันไม่ได้เกิดเฉพาะวันนี้ไง
หนึ่งในสาเหตุหลักของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร มาจากเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น มีการพัฒนาและเข้าถึงได้ง่ายทุกระดับวัย และเว็บไซต์ที่มีภาพไม่เหมาะสมอนาจารที่มีมากจนไม่สามารถปราบปรามได้ในประเทศไทย ทำให้เด็กและเยาวชนมีช่องทางการรับสื่อต่างๆเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นตามไปด้วย ล่าสุดมีการสำรวจโดยศูนย์ข้อมูลสถิติอาชญากรรม สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อเดือนมกราคมพบว่า มีเว็บไซต์ Google หาข้อมูล และพบคำค้นว่าคลิปเซ็กมีถึง 4 ล้านคลิป คลิปแอบถ่ายมีถึง 1,500,000 คลิป ส่วนคลิปโป๊มีประมาณ 1,530,000 คลิป คลิปหลุดนักศึกษามีประมาณ 2,910,000 รายการ คลิปนักเรียนมีประมาณ 3 ล้านรายการ รวมทั้งคลิปอื่นๆที่ไม่เหมาะสมอีกกว่าล้านคลิป cphakawat โฉมศรี เดลินิวส์ทีวี รายงาน